เรื่องแรกเลยค่ะคุณผู้ชมขาเป็นการแสดงความยินดีนะฮะกับครอบครัวนี้ คุณกันกันตถาวรค่ะกับคุณพลอยนะคะล่าสุดก็ประกาศลงอินสตาแกรมเรียบร้อยแล้วว่า มีลูกคนที่สองแล้วจ้า
เฮ้ยจริงเหรอ
น้องพร้อมนะคะลูกของคุณกันกับคุณพลอยเนี่ยนะคะก็จะมีน้องแล้วนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าน้องพร้อมเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่ารักมากๆนะเป็นลูกดาราที่แบบอุ้ยน่ารักอะน่าทนุถนอมมากๆเลยนะคุณผู้ชม
เออ
แล้วก็ต้องบอกเลยค่ะว่าคือคุณพลอยอัยดาเนี่ยกับคุณกันกันตถาวรเนี่ยนะคะเขาก็เฝ้ารอค่ะ ในที่สุดเขาบอกว่าเขาเนี่ยนะมีอะไรจะบอก ตอนนี้ครอบครัวเราครอบครัวกันตถาวร
ค่ะ
บวกหนึ่งแล้วนะครับ
เฮ้ย
ปิดเป็นความลับมา 3 เดือนละ วันนี้เปิดตัว new member ละครับ
อืม
นี่ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าไปแสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยนะ บอกว่าน้องพร้อมจะได้กลายเป็นพี่ชายแล้ว
อ๋อก็เรียกว่าก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะแต่ยังไม่รู้เพศใช่ไหมคะยังเนาะ
ยังค่ะ
ต้องรออีกสัก1 เดือนปะถึงจะรู้
คือ3 เดือนเนี่ยเขาเพิ่งประกาศเนาะ
ยังเนาะ ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยตามธรรมเนียมแหละหลายๆคนก็บอกว่าถือเคล็ดถือธรรมเนียมยังไม่ประกาศก่อน3
อืม
เดือน แต่เขารู้แล้วแหละว่าเขาตั้งท้องเนาะพอครบ 3 เดือนปุ๊บก็ประกาศให้ทราบเลยแต่ประมาณสัก5
อืม ค่ะ
เดือนไหม ไม่แน่ใจเพราะเล็กซี่ไม่เคยตั้งท้องนะคุณผู้ชม
เนาะ <laughs> สัก 4-5 เดือนเนาะคุณผู้ชมเนาะ
ข้อมูลเหล่านี้ไม่มีในหัวเลยอะ
เออนี่ก็แบบคิดเลยว่าถ้าเกิดเขาได้ลูกสาวใช่ไหมคือจะแบบ perfect เลยเนาะเออ
แฝดไหม
โอ้แฝดมาเลย
ก็ไม่แน่นะ
หืมจะสามเลยอะจะแบบมีหนึ่งคนแล้วก็มีโอ้
ก็ไม่แน่นะ แฝด
ก็ได้อยู่นะ
ไม่แน่อันนี้ไม่แน่
ก็เป็นอะไรที่กำลังฮิตนะ <laughs> กำลังฮิตต่อนนี้นะ
ใช คือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่าตอนนี้เนี่ยดารานักแสดง
ค่ะ
แต่งงานเยอะ
ค่ะ
ถูกขอแต่งงานเยอะและกำลังตั้งท้องตั้งครรภ์เยอะ
แล้วก็มีลูกแฝดเยอะด้วยนะ
ช่วงนี้ จริ ง
เออฉันเซอร์ไพรส์กับเขามากเลยเวลาเขาประกาศมาปุ๊บแฝดจ้าจะแฝดหญิงแฝดชายแฝดคู่แฝดคิดได้หมดนะคือตอนนี้ตอนแรกเข้าใจว่าแฝดเนี่ยความแฝดอะ
จริง จริง ต้องเหมือนกัน
เออสรุปเดี๋ยวนี้เขานวัตกรรมดีเนาะคือกลายเป็นว่ามีแฝดหนึ่งคู่เนี่ยชายก็ได้หญิงก็ได้มันลด perfect ตรงนี้
แฝดไข่คนละใบ
เออดีมากนะคะอ่ะก็ลุ้นละกันว่าจะเป็นเพศอะไรนะเดี๋ยวเรานำข่าวมาบอกกันนะคะ
ค่ะ